สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ภาพผมช่างสวยเหลือเกินนะครับผมก็ใช่แล้วนะครับอันนี้ผมใส่ shader เป็นตัวเดี๋ยว shader แสงเงาโอเคผมใส่เป็นโซล่านะครับ solar shader ใช่ไหมอ่านไม่ผิดนะครับประมาณนี้ก็เป็น shader ที่แบบผมลองแล้วมันลื่นที่สุดแล้วนะครับอันนี้คือแบบลื่นที่สุดแล้วนะคือตัวอื่นผมลองไป10กว่าตัวคือมัน lag หมดเลยครับทุกคนก็อันนี้ถือว่าลื่นที่สุดแล้วนะแต่ทุกคนดูครับเดี๋ยวนะไม่ค่อยจะคุยเท่าไหร่นะขนาดลื่นที่สุดแล้วนะครับคือมันยัง lag อ่ะดูดิอันนี้คือผมแบบอยากเล่น shader มากนะครับทุกคนผมก็เลยแบบลองใส่ดูแล้วก็เดี๋ยวคลิปภายในวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็อาจจะมาปรับแต่งด้วยให้แบบให้มันดีนะเดี๋ยวเปิด frame rate ให้ดูนะครับ โอเคตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่ที่ถ้าไม่มีอะไรนะครับก็วิ่งอยู่ที่60นะแต่ถ้าผมหันหน้าไปทางนี้ปุ๊บ โอ้ frame rate drop เหลือ30นะครับทุกคนคือแบบวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ผมไม่มาทำอะไรนะวันนี้ผมจะมาตั้งค่าเกมให้มันลื่นที่สุดนะครับเพราะว่าผมอยากเล่น frame rate นี้มากเพราะผมอยากเล่น shader นี้มากนะครับทุกคนผมจะทำไงก็ได้อะให้ผมได้เล่น shader นี้นะครับทุกคนก็ทุกคนลองแสดงความคิดหน่อยครับว่า shader นี้มันเป็นยังไงบ้างมันโอเคหรือเปล่าครับทุกคนดู ความเคลื่อนไหว มันก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะผมว่า ก็ท้องฟ้าประมาณนี้ก็โอเคเลยนะผมว่าในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนเลย ใช้ได้นะครับแสงเงินแสงเงาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอันนี้คือแบบผมตั้งภาพโคตรกากนะน้ำก็ใส่แก้วนะครับน่าวายมากเลยนะนี้โอเคเดี๋ยวผมลองตั้งค่าดูนะครับผมจะทำไงก็ได้ frame rate มันเยอะที่สุดนะเดี๋ยวเรามาเริ่มเดี๋ยวผมให้ดูกันละกันอันนี้คือผมบินโอ้โหแบบ ความ lag นี่คือแบบ โคตร lag นะครับอันนี้คือเหตุผลที่ผมไม่อยากใช้ shader นะ ดูครับทุกคน lag ไหม lag มากนะครับอันนี้คือ lag มากนะเดี๋ยวผมลองดูอันดับแรกเลยนะครับที่ผมไปดูมานะครับตั้งค่าปุ๊บ โอเคอย่างแรกเลยนะครับที่ผมไปดูมาคือ frame rate สูงสุดนะครับผมเห็นเคยช่องเขาสอนว่าอย่าปรับเป็นไม่จำกัดให้เราปรับแบบพอใช้นะครับก็ ปรับแบบพอใช้ผมจะปรับสัก100แล้วกันต้องปรับพอใช้นะครับผมว่าไม่รู้เหมือนกันมันจะเกี่ยวหรือเปล่า ลองดูนะครับเพราะ frame rate ผมก็วิ่งไม่ถึงเลยนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวลองดูแล้วกันโอ้โหไม่มีความลื่นเลยครับทุกคนก็มันจะมีพวก particle นะครับเดี๋ยวผมจะปรับแบบ ลบให้หมดเลยนะแสงนวลเอ้ยอันนี้ไม่ได้ดิมันต้องแบบต้องปรับเดี๋ยวแสงนวลมันจะสวย อันนี้อะไรหรือว่าปรับปิดไปเลยแล้วกันอันนี้แสงเงาโอเคอันนี้ไม่เกี่ยวรายละเอียดอันนี้ต้นไม้ผมปิดไปเลยแล้วกัน ฉลาดสวยงามค่าเริ่มต้นโอเคท้องฟ้านี่ปิดไปเลย เดี๋ยวปิดโอเคผมจะปิดให้หมดเลยนะครับผมอยากเล่นมากนะอันนี้ปิดหนองบึงอันนี้3x3 ก็พอแล้วเห็นเขาบอกโอเคแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวอันนี้ผมเขา อันเนี้ยมันสำคัญมากครับทุกคนพวกนึงพวกน้ำอะถ้าผมปิดไปปุ๊บมันจะเป็นไงเดี๋ยวลองดูดีกว่า ถ้าผมปิดปุ๊บมันคือแบบหมดความสวยเลยนะโอ้ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ปิดไม่ได้อันนี้ปิดไม่ได้ครับทุกคน ท้องฟ้าอันนี้ปิดไม่ได้คลิปเปิดไว้ <laughs> อะไรเมื่อกี้เดี๋ยวเขาลองดูนะอุ้ยลื่นโอ้ลื่นขึ้นเยอะนะ วิ่งน้ำก็ยัง ใส่เจียวอยู่นะ ดีดีดี น้ำก็ยังใส่แจ๋วอยู่เหมือนเดิมนะครับผมบอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็นภาพสวยงามจากผมแล้วครับ อันนี้อ่ะอุ้ย ลื่นขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็พวกเราวงลาวามันจะไม่ขยับไหมอุ้ยลื่นได้เลยอ่ะถือว่าพอใช้เลยนะเดี๋ยวลองโอ้ FC โอ้โหแหละโอ้จะตายจะตายโอเคลาวานี่ก็นิ่งแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวลองปรับต่ออันนี้คือแบบยังพอ lag อยู่นะเอ้ยแต่ตรงนี้เริ่มลื่นขึ้นแล้วนะจากตอนแรกมัน lag มากเลยนะตรงนี้ได้อยู่อันนี้เริ่มลื่นขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับโอเคภาพเคลื่อนไหวนี้เราปรับหมดแล้วต่อไปคุณภาพ เหรอการลบรอยหยักอ่ะคืออะไรวะ restart คืออะไรบ้างวะเนี่ยครับทุกคน อันนี้ รู้สึกมันจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ frame rate อันนี้ลองปรับสัก80แล้วกันโอเคแสงนวลนี้ ผมลองแบบปิดไปเลยแล้วกันแสงนวลมันจะเป็นไง มัน โอ้เดี๋ยวลองดูแสงนวลนี้คือถ้าเราปิดเวลาตอนกลางคืนมันจะไม่ค่อยสวยนะ แต่ทำไมมัน lag ขึ้นวะ ผมเปิดอะไรดีนะแสงนวลเปิดละอะไรดีแล้วผมว่าถ้ามันไม่หาย lag ผมก็ไม่เล่นนะทุกคนคลิปนี้ผมก็จะมาลองแบบปรับนู้นปรับนี้ให้ดูนะผมพยายามปรับ โลกที่ไหลลื่นนะเอาดิอันนี้ เปิดมีการทำ frame rate ให้คงที่ frame rate จะแกว่งได้เอาไหนดีเนี่ยทำ frame rate ให้คงที่ไม่เอาละกันอันนี้เปิดไว้ดีกว่าอันนี้ตัว ไม่เอา อันนี้ โหลด chunk แบบขี้เกียจคืออะไรวะ โหลด chunk แบบเซิร์ฟเวอร์แบบขี้เกียจอ๋อดีลื่นกว่าก็เปิดอีก ลื่นกว่าก็เปิดไปเดี๋ยวลองอ่านดูนะครับ อันนี้เร็วกว่าก็เปิดดิ <laughs> เปิดไปนะครับเร็วกว่าก็เปิดอันนี้เปิดเร็วกว่าโอเคเปิดไปนะมันเร็วกว่าก็เปิดนะ โอเคเร็วกว่าก็เปิดโอเคลองดูนะครับ ปึ๊บปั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 ๊บลองดูซิโอ้ย รู้สึกว่า มันจะมืดมากเลยนี่อ้อยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะ มันก็ยังแบบมีขู่แหลกมากครับทุกคน ตรงนี้คือที่ที่ไม่แหลกนะตรงนี้คือแบบโอ้โหแบบดีต่อใจมากเลยครับตรงนี้คือแบบ มันไม่แหลกเลยทุกคนดูดิคือแบบมันดีต่อใจมากนะตรงนี้ frame rate 70นะแต่ว่าพอผมเข้าไปตรงฟาร์มตรงนั้นนะคือแบบ ไม่ได้ว่ะครับทุกคนไม่ได้ว่ะเราต้องห้ามเลี้ยงสัตว์เยอะว่ะถ้าเราอยากเล่นนะ อ๋อ แกะนี่เลยโอ้โห โอ้จะตายว่ะครับทุกคนไหนนะ รอแป๊บไม่ได้ผมต้องได้เล่นน่ะ ผมต้องได้เล่นผมบอกเลยโอ้โหแกะอ่ะ ขอค่าทิ้งหน่อยละกันนะ เดี๋ยวซิมันจะหายโอ้โห นี่แหละเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากเปิด shader นะครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจ <laughs> โอ้โห ลองฆ่าดูเดี๋ยวผมลองฆ่าดูเดี๋ยวลองฆ่าเกือบหมดฟาร์มเลยเหลือสัก 2-3 ตัวพอ NPC เนี่ยฆ่าไม่ได้ด้วยดิโอ้โห เห็นถ้าไฟทุกคนไฟมันก็แบบเป็นนะไฟมันก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับเอานี้ผมปิด particle ไฟไปนะปิด particle ทุกอย่างนะครับโอเคถือว่าได้เนื้อมากินด้วยนะเอ้ยปีกผมยังไม่ได้เก็บเดี๋ยว คาไปก่อน เยอะๆเลยเยอะๆเลย มันมีอะไรให้ปิดอีกไหม เฮ้ย frame rate โอ้โห ยังเหลือเยอะอยู่เดี๋ยวขอดูสักแป๊บนึง frame rate อันนี้ถ้าเป็น VSync มันก็ได้นะ VSync เฮ้ย ไม่ได้อยู่นะ frame rate ขึ้นมาเยอะอยู่นะ เกี่ยวว่าเมื่อกี้30เนี่ย ผมเปิดเป็น VSync ได้อยู่นะผมว่า ลองดูนะครับลองดู ปวดหัวตึ๊บเลย โอเคไม่รู้ว่าผมจะเล่นให้ได้อ่ะผมต้อง <laughs> เล่นให้ได้ผมอยากเล่นมากเลย shader สวยมากเลยโอเคแกะเราเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับผมแล้วมัน lag อะไรอีกเนี่ยอ๋อโอเคเดี๋ยว ใน NPC นะ NPC แบบเยอะมากครับทุกคนตรงนี้คือแบบ frame rate ตกแน่นอนนะ NPC เฮ้ย ย้าย NPC ไปที่อื่นได้ไหมครับทุกคนผมอาจจะย้ายไปที่อื่นนะในอนาคตนะครับย้ายแน่ไม่เอาว่ามัน lag เกิน โอเค ดูสิ frame rate ถ้าไปตรงนู้นนะ เนี่ยดีอยู่นะแถวๆนี้ frame rate ถือว่าวิ่งดีเลยนะโหสวยมากเลยนะ โหแม่น้ำตัวนี้คือดีมากเลยครับตรงเนี้ยโอ้ยอยากให้วิ่งงี้ตลอดจังโอ้วิ่งงี้ตลอดคือโคตรดีอะทุกคน ลองหาเงินปิดอยู่ ตั้งค่าตัวเลือกอันนี้ไม่มีอะไรแล้วมันต้องตรงเนี้ยแหละครับทุกคนระยะการมองเห็นนะ แสงนวลขั้นต่ำ ใช่อันนี้มันต้องเปิดไว้นะคุณภาพอุ้ย เอ้ยอันนี้คืออะไรอะ ระยะการมองเห็น วิ่ง อันนี้ไม่เอาดีกว่า เกี่ยวอะไรวะเราเปิดดูอันนี้ ฟอนต์แบบกำหนดเอง ถ้าปิดจะเร็วกว่าอ๋อโอเคก็ปิดไปสิครับ โอเคอันนี้ สิ่งของที่กำหนดเองคืออะไรอ่ะ ถ้าปิดก็จะเร็วกว่าโอเคปิดไปนะครับผมไม่รู้ว่า อยากเร็วๆอ่ะอยากให้คอมมันเร็วๆอ่ะคอมผมมันกากนะครับโอเค ในระดับหนึ่ง อ๋อ VSync มันจะมีแบบ อันนี้ไม่ใช่ VSync ไหม รู้สึกทำไมหน้าจอมันมีความหน่วงๆวะ ผมไปเปิดนี่เลย dynamic เอ๊ะเกี่ยวหรือเปล่าวะทุกคน dynamic ว่า lag นะไม่เอาเมื่อกี้ผมปิดอะไรวะเมื่อกี้ lag นะผมว่า lag ขึ้นนะ อันนี้ผมปรับเป็นเหมือนเดิมดีกว่า frame rate เอาสัก100ละกัน100อันนี้ dynamic ไม่เอาดีกว่า dynamic ไม่เอาดีกว่านะครับคุณภาพเมื่อกี้ผมไม่เปิดเลยนะอันนี้พื้นผิวแบบ เปล่งปลั่งเหรอเปล่งปลั่งคืออะไรอะไรคือเปล่งปลั่งเหรอครับทุกคน ผิว render ทับซ้อนโดยมีความสว่างสูงสุด อันนี้น่าจะเอานะเอาไว้สุ่ม entity คืออะไรวะสุ่ม entity ปิดอ๋อไม่มีการสุ่มคืออะไรวะไม่เอาดีกว่างงเหมือนกันนะผมงงผมไม่ค่อยมีความรู้สี่กำหนดเองเดี๋ยวลองดูอันนี้เราปิดใช่ไหม เราปิด อันนี้ถ้าปิดมันจะเร็วขึ้นใช่ไหมโอเคปิดเร็วกว่าก็ปิดไปดีครับ จะเปิดทำไม โอ้ frame rate 69แล้วนะตอนนี้แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่แบบมันยังไม่ค่อยมีอะไรไงโอ้โหมันดูดีมากเลยนี่ แบบโอ้ติดใจเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อการ์ดจอเพิ่มเลยไปซื้อการ์ดไปซื้อแร่อีกสักตัวเลยเล่นได้เลยนี่พอได้เลยนะไปซื้อแร่อีกสักตัวนี่ แน่ตรงเนี้ยคือลื่นมากนะแต่ถ้าไปที่เดิมก็แน่ lag เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ช้างอ่ะลองปรับดู สามช้างโอ้สามช้างนี่มันต่ำมากนะ มันต่ำแบบต่ำโคตรโคตรนะครับ โอเค โห แมวดีกว่ามันต่ำมากครับทุกคนสามช้างเจ็ดช้างมันจะเป็นโอ้โห แปลกๆนะครับคุณไหน สักห้าดูได้ไหมทุกคนคิดว่าหรือว่าผมจะปรับเอ๊ะกลับไปเล่นเหมือนเดิมดีวะ ลองนี้ดูอันนี้คือแบบผมน่าตั้งแบบกากที่สุดแล้วนะในเกมอันนี้คือแบบคุณภาพอันนี้สุดแล้วนะผมได้แค่นี้จริงๆนะ อันนี้ ถึงโหลดได้ frame rate สูงกว่าอ๋อ อันนี้เปิดหนึ่งไว้โอเค อันนี้เปิดลื่นกว่าโอเคเปิดไว้อันนี้ frame rate ไหลลื่น เปิดทำให้ frame rate โอเคแล้วก็อ่านไปแล้วดีว่า อันนี้ถ้าเปิดเร็วกว่าอ๋อโอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้ เรียบร้อยใช่ไหมแสงนวลแสงนวลเร็ว ปึ๊บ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 แสงเงาอันนี้ผมก็ปรับเป็นโอ ultra ปรับเป็น light นะครับลองดู <laughs> ว่าจะหายหรือเปล่าปรับเป็น light โอเคมันก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ยังน้ำยังโอเคเหมือนเดิม เฮ้ย frame rate 50อ่ะ ตรงนี้อ่ะโอ้มันก็ยังพอมันก็ยัง lag อยู่นะครับทุกคน โอ้ ก็เอาเรื่องเลยอะตรงเนี้ยหัว ABC คือแบบมันไหลมันเยอะไง ไม่ได้ดีว่ะมันเล่นไม่ได้ดีว่ะ ว่าเล่นไม่ได้นะอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้ แล้วทำไม map ผมมันโหลดอย่างนี้เนี่ยดู มันโหลดอะไรเนี่ยมันไม่มีความแบบนี้เลยเราแปะแล้วกัน โอเคนิดนึงก็ยังดีประมาณนี้ให้มองเห็นทั่วๆหน่อยไม่เห็นสั้นไปนะ โอเคประมาณนี้แล้วก็ ลอง resource pack ดูนะครับ resource pack ผมก็ใส่เป็นไอ้นี่มานะ เบสบอลอ่ะเบสบอลนะครับลองใส่ดูอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้ลื่นขึ้นหรือเปล่านะครับ resource pack อันนี้ มันแบบ บล็อกมันดูแบบสวยดีนะ โอ้มันดูแบบ ก็ดูดีนะบล็อกเนี่ย frame rate ผมโดนไปเท่าไหร่อ่ะ70อ่ะหันหน้ามาทางนี้70หันมาทางนี้เอฟ40นะครับ โอ้30ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยนะครับทุกคน โอ้ ไอบัวอยากโอ้ไอบัวอยากเล่นว่ะโอ้ไม่ได้เล่นนะทุกคนผมว่าไม่น่าได้เล่นนะ ทำไงดีอะทุกคนทำไงให้มันหายวะคิดก็อันนี้เดินมาโอ้มันก็นิดนึงนะมันก็ยัง lag อยู่นิดนึงนะ ไก่อะไก่มันเยอะอะ ก็ไม่น่าเกี่ยวมากไก่โอ้ เนื้อแกะ ลองฆ่าไก่ดูลองฆ่าไก่ดูโอ้มาเป็นน่องเลย resource pack อันนี้โอ้เดี๋ยวไก่ดิบมาเป็นน่องเลยเอ้ยแต่น่าเล่นนะ resource pack อันนี้น่าเล่นมากนะทุกคนผมว่าถือว่าน่าเล่นเลยนะ น่าเล่นจัดเลยนะผมว่ามันดูแบบเขาเรียกไง เป็น Minecraft แบบไม่รู้เหมือนกันนะมันดูเรียบๆดีนะ ดูสะอาดสะอาดตาดีนะ Minecraft อันนี้ลองดู แต่ผมว่าไม่น่าเล่นหรอกโอเคไก่เหลือมานี่ ก็อะไรมันเยอะอีกวะครับทุกคน เฮ้ย37เองเหรอเฮ้ยมันเลื่อนขึ้นนะนี่ มันเลื่อนขึ้นนะนี่ resource pack อันเนี้ย มันก็พอเลื่อนขึ้นนะครับทุกคน golem เหรอ golem มันเยอะเหรอฮะโอ้ particle ไฟไม่มี จะบ้าตายแบบทุกคนก็ลอง comment มาดูนะครับทุกคนว่ามีความคิดเห็นยังไงนะครับอยากให้ผมทำอะไรก็ลองแสดงความคิดเห็นมาดูนะครับ โอเคผมจะฆ่า golem พวกนี้ไปก่อนแล้วเอ้ยแต่มีความลื่นขึ้นนะอันนี้จริงอันนี้มีความลื่นขึ้นจริง40 เฟรมผมอาจจะแบบไปตั้งนอกเกมอะไรเงี้ยอาจจะเล่นได้นะไม่แน่ไม่แน่ part หน้าต้องรอดูโอ้ต้องรอดู part หน้านะครับไม่แน่อาจจะเล่นได้ โอเค เดี๋ยวเราปรับไป faithful ไหมเดี๋ยวเราไป faithful ดีกว่านะครับรอบเอ้ยเดี๋ยว เราฆ่า golem ตัวนี้กันเราปรับไป faithful ดู อันนี้ frame rate ผมวิ่งอยู่ที่41นะครับผม คลิปนี้คือแบบไม่มีสาระอะไรเลยนะ มาแบบขำๆนะโอเค faithful ไว้ไหนวะ faithful นี่ โอเคลองดู faithful นะครับอันนี้ faithful ดูสิจะได้หรือเปล่า faithful ปึ๊บโอเค frame rate วิ่งอยู่ที่4โอ้39โอ้ โหทำไมดาบมันยาวฟุ้ยเลยวะนี่ มันยาวอยู่แล้วนะไม่ได้เล่นนานอุ้ยแต่ดีขึ้นนะโอ้ ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะ ถือดีขึ้นเลยนะวันนี้42เฮ้ยแต่ก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งเลยนะทุกคนอันนี้จริงจังนะ ทุกคนคิดว่าพอเล่นได้ในระดับหนึ่งไหม อันนี้ใส่ resource pack faithful เอ้ยหรือว่าใครอยากให้ผมกลับมาเล่น faithful อะเดี๋ยวเหล็กอันนี้ไม่ค่อยเยอะอะไร หุยก็แบบมีความดูดีอยู่นะทุกคนเป็นไง พอได้ไหมมีคนบอกว่าอยากได้ skin ผมด้วย skin อาจจะยังไม่เคยเห็นหมวกเคยหรือกันหรือยัง <laughs> อาจจะไม่เคยเห็นหมวก อันนี้ทำเองนะทำเองเห็นมีน้องบอกว่าทำเองหรือว่าใครทำเองนะ โอเค ใส่ไปเหมือนเดิม ประมาณนี้ได้อยู่นะผมว่าพอแบบนิดนึงนะ ค่าไก่ค่าอะไรไปก็พอได้นะ เดี๋ยวแบบเขาเรียกอะไรนิดนึงนะนิดนึง เดี๋ยวลองไปที่เดิม ตรงนี้ลื่นเรือหูแบบตรงนี้น่าเล่นมากอะแบบถ้าเล่นอย่างเงี้ยแบบลื่นๆอย่างเงี้ยดีเลย เราลองมาตรงฟาร์มนี้ดู ฟาร์มนี้ frame rate เท่าไหร่เอ่ย frame rate 30บ่โอ้ทำไมมัน38นะประมาณ38โอ้โหน้ำยังใสอะทุกคน38ก็ได้อยู่นะไหนดูฟักทองสิได้อยู่แต่ผมว่ามันต้องสัก50อ่ะ50นี่คือผมเล่นเลยนะลองปรับ frame rate เพิ่มไหมไม่เพิ่มนะมันมีค่าเท่าเดิมเฮ้ย40อ่ะ เอ้ยเหมือนมันโดดอ่ะแล้วปรับสุดไปเลยกัน ปรับสุดไปเลยแล้วกันไม่จำกัดไปเลยกัน อันนี้40เฮ้ยเฮ้ย frame อุ้ย frame โดด frame โดด เฮ้ยได้อยู่นะ frame โดดอยู่นะเมื่อกี้ เดี๋ยว ลองไป resource pack เดิมซี resource pack อันนี้ทุกคนคิดว่า resource pack อันไหนมันสวยกันครับอันนี้มันชื่อเบสบอลไหมเบสบอลกับเฟสฟูลองคอมเมนต์มากันดูได้นะครับ โอ้มันดูแบบมีความแบบ <laughs> น่ารักดีนะอันนี้ resource pack อันนี้ โอ้ยน่ารักดีนะผมว่าน่ารักดีนะน่ารักดีน่ารักดีถือได้นะถือได้โอ้เหล็กนี้อะอ้วนกลมตุ๊กตุ๋ยเลย48อุ้ย frame rate มันก็เยอะนะครับทุกคนยืนนิ่งๆผมว่าผมต้องไปนอกเกมว่ะ อันนี้ในเกมผมปรับแบบเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้อันนี้คือได้ประมาณนี้จริงๆ ขั้นต่ำ entity แถบรัดอันนี้คืออะไรอันนี้มีผลอะไรไหม ปิดการโจมตีเหรอมีผลอะไรไหม ไม่รู้เหมือนกันนะความสว่าง dynamic เอ้ยมีตัวอะไรระเบิดไปดิไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับอันนี้ไม่น่ามีแล้วคลิปนี้มันโคตรจะไร้สาระ <laughs> ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ภาพเครื่องเพื่อนอันนี้คือปิดหมดแล้วนะ รายละเอียดท้องฟ้าต้องเปิดนะไม่งั้น bug ไม่งั้น bug อันนี้ต้องเปิด ระยะหมอกเริ่มอันนี้อะไรค่าเริ่มต้นอ๋ออันนี้เร็วกว่าอ๋อถ้าเร็วก็เร็วกว่าลองดูคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันมันจะเร็วกว่าไหม frame สัก50สิ frame สัก50แบบเวลาวิ่งอ่ะโอ้ อันนี้ resource pack อันนี้ก็น่าเล่นอยู่นะพูดถึงมันก็น่าเล่นอยู่นะ เบสบอล ได้อยู่ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นนะ เฮ้ยดีขึ้นเฮ้ยทำไมมาตรงนี้ NPC กลับมันกลับไววะ NPC มันไม่เดินอ่ะมันเลยไว ดีขึ้นนะดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นเลยนะอันเนี้ยโอ้ตรงนี้คือแบบลื่นเลยนะ50เฟรมเดี๋ยวผมว่าต้องไปตั้งนอกเกมนะผมต้องไปหาตั้งนอกเกมแล้วรอดูถ้า EP หน้าผมใส่ resource pack แปลว่าเอ้ยถ้า EP หน้าผมใส่ shader แปลว่าได้นะแปลว่าผมแบบ ลื่นนะครับแต่อันนี้ยังแบบ lag ๆอยู่ นิดนึงนะนิดนึง ลอง faithful เหมือนเดิมซี faithful ไม่ต่างนะไม่ต่างลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าทุกคนชอบ resource pack อันไหนมากกว่ากันถ้าใครอยากได้แบบความแบบ Minecraft แบบก็น่าจะ faithful ไหมแต่ถ้าใครอยากได้แนวเนี้ยน่ารักน่ารักนี่ก็ต้องไปเมื่อกี้เลยนะน่ารักดีนะเมื่อกี้ถือว่าได้นะน่ารักผมก็ชอบด้วยนะเมื่อกี้ โอเค นี่ faithful เฮ้ยได้อยู่นะทุกคนมีความลื่นขึ้นเยอะนะถือว่าได้นะครับคลิปนี้ตอนแรกมานี่ยัง lag นะ20เฟรมเลยนะครับตอนแรกมาตรงบ้าน หรือว่า NPC มันไม่เดินมันเลยแบบไม่ค่อย lag ผมว่าอาจจะต้องย้ายนะครับอาจจะต้องย้ายถ้าอยากให้มันลื่นขึ้นนะ ใช่ใช่แล้วก็ อาจจะต้องไป ลบเกมในเครื่องด้วยนะครับเครื่องผมหมายถึงเครื่องผมนะประมาณนี้ละกันนะรุ่นสารคีพายตรงนี้เฮ้ยผมติดใจ resource pack นี้ว่าผมชอบจริงนะ ผมชอบจริงนะ resource pack อันเนี้ยก็ลองคอมเมนต์มาดูกันนะครับผมก็จะเอาความคิดเห็นส่วนใหญ่ละกันนะครับทุกคน ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมเซฟเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็เป็นการแบบมาให้ดู resource ให้ดู shader นะครับแล้วก็ตั้งค่านิดๆหน่อยๆนะให้ดูนะครับว่าอันนี้ก็คือแบบกากสุดยัง lag นะครับทุกคน สงสัยต้องไปอัพแรมเพิ่มแล้วว่าผมว่า โอเคไปแล้วผมสวัสดีครับทุกคน